เมื่อวานดูชุดชายกันไปแล้วนะครับ วันนี้มาดูชุดหญิงกันบ้าง สปิริตมังกรหญิงพร้อมท่ามังกรโยกเยก มีท่าด้วยนะ รอบนี้รู้สึกว่าของรางวัลจะเยอะกว่าชุดของตัวผู้ชายนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงหมุน8ทีการันตีล้างตู้ ชุดนี้จริงๆตอนแรกก็ว่าจะไม่สุ่มแล้วนะครับ แต่ว่าพอมาเลื่อนดูชุดเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความกลมกระดุกกระดิกยังไงก็ไม่รู้นะฮะ แม่เห็นแล้วแบบรู้สึกว่ากลมจัดเลย หมายถึงหมวกเนี่ยนะที่กลม สำหรับของในตู้นะครับ ก็มีชุดผู้หญิงเนี่ยเป็นของรางวัลที่ใหญ่สุดนะครับ ใหญ่จริงๆนะฮะ เอฟเฟกต์เนี่ยก็จะเหมือนกับไอชุดชายเมื่อวานเลย ก็คือจะเป็นเกาะมังกรที่ขึ้นมาซ้อนชุดสีดำ มีเอฟเฟกต์ขณะใช้ชุดพยาบาลก็คือพันยานั่นแหละนะครับ มันก็จะมีไฟวิ่ง ก็เหมือนกันเป๊ะเลยไม่มีอะไรต่างแค่ชุดนี้ผู้หญิงใส่ได้อย่างเดียวนะครับ ส่วนอันนี้เป็นท่ามังกรโยกเยกนะฮะ เป็นท่าที่กดปุ๊บแล้วมันจะค้างอยู่อย่างนี้เลย ก็ถือว่าใส่ของรางวัลมาเยอะกว่าตู้เมื่อวาน เพราะมีทั้งชุดมีทั้งท่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัวผู้หญิงเนี่ยคนเล่นน้อยกว่าก็เป็นไปได้นะครับ ก็เลยต้องมีของอย่างอื่นมาแบบดึงดูดนิดนึง ส่วนอันนี้ก็เป็นกล่องศพนะครับ Goblet of Eternity ของอย่างอื่นก็เป็นของที่ส่วนใหญ่มีแล้วนะครับ พวกกล่องสุ่ม skin ปืน เพราะฉะนั้นก็มาลุยเลยละกัน ครั้งแรกเริ่ม 9 เพชรนะครับ ครั้ง 2 19 และ 49 99 199 349 499 ได้ชุดออกมาก่อนนะครับ สปิริตมังกรหญิงเพราะฉะนั้นก็ชิ้นสุดท้ายล้างตู้เหมือนเดิม เดี๋ยวเปิดชุดก่อน แล้วก็ใส่ไปเลยนะ จะได้ไม่งง ชิ้นสุดท้ายจบที่ 699 นะครับ ได้เป็นไอ้ท่าขี่มังกรโยกเยกเอ่ยน้ำท่วมเมฆ เวลาใส่ยืนหน้าล็อบบี้ก็ประมาณนี้นะครับ แม่ก็แบบว่าใครเห็นแล้วก็ต้องสุ่มนะฮะ ชุดนี้กระดุกกระดิกมาก ส่วนท่าทางเวลากดก็จะเป็นแบบนี้ มันจะมีมังกรสปริงเด้งขึ้นมา แล้วเราก็ขึ้นไปขี่โยกหน้ายกหลัง <laughs> นี่ โยกแบบมันหลุดโลกอ่ะ สังเกตหัวมังกรนะดาวขึ้น เอาไว้ใช้ตอนศัตรูยิงมานะฮะ เราก็ขึ้นไปขี่มังกรโยกหลบ รับรองรอดเหรอ ไม่ตายเดี๋ยวรออะไร เดี๋ยวไปดูในเกมกันนะครับ วันนี้ชุดหญิงกับท่าขี่มังกรใช้จริงเป็นไงบ้าง ไปกันเลยจ้า
Anyone got a clue?
วันนี้กลับมาลงแรงกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็ไม่รู้ว่าหายตึงหรือยังนะช่วง re-season มาเสร็จวัน2วันแรกเนี่ยอย่างตึง คือทุก rank จะลงมาอยู่ระดับเดียวกันหมดไงมันก็ไล่ยิงกันยับเลยนะครับเดี๋ยวรอให้พวกนั้นเขาไต่ขึ้นไปก่อนส่วนผมค่อยขึ้นทีหลัง ขึ้นทีหลังง่ายกว่ามาลงกันที่โซนประตู7ปีนะครับใครตามมาด้วยเนี่ยคนหนึ่ง ไม่ทันพี่หรอกไอ้น้องขอเข้าก่อน ได้ปืนแล้วเข้ามาได้ปืนเลย เปิดก่อนได้เปรียบ ตุยซะ ในนี้ตายไม่เป็นไรนะครับ มันคนละมิติ อุแบะ เยอะไปนะบางที นี่แน่เอาคืน หงายท้องยังไม่ทันทำอะไร นี่แน่ เอาคืน ไปคู่ โอเคหมดเวลา ได้เวลาหวนกลับมิติเดิม ในนี้ก็เอาไว้อู้ช่วงลงแรงต้นเกมได้นะครับใครไม่รู้ไปไหนก็มาวิ่งเล่นบนนี้ไปก่อนก็ถ่วงเวลาได้ประมาณ 2-3 นาทีนะครับ
Okay.
แล้วก็เอาแต้มมาซื้อปืน เห็นเขาบอกว่าปืนที่อยู่ในแท่นเนี้ยมันเป็นปืนจากแพทก่อนจริงหรือเปล่าครับ อย่างซองควงเนี่ยมันเป็นปืนสมัยช่วงที่ยังไม่โดน nerf อะที่ยิงคนนัดสองนัดก็ตายแล้วอะผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะเห็นได้ยินมาสักพักหนึ่งแต่ไม่รู้ GM เขาประกาศหรือเปล่านะว่าไอ้ปืนที่อยู่บนเนี้ยมันบวกอะไรบ้างเพราะว่าไม่เห็นเหมือนกันใครรู้ช่วยบอกทีละกันนะจ๊ะ วันนี้ผมใส่ตัว skill นักสืบครูมานะครับชื่อเล่นชื่อครูชื่อจริงชื่ออาจารย์ ความสามารถก็คือจะสแกนศัตรูที่อยู่รอบๆเฉพาะศัตรูที่ยืนอยู่นะครับถ้าเขานั่งอยู่เนี่ยก็จะไม่โดนสแกน ก็เปลี่ยนตัวบ้างอะไรบ้าง ช้อปปิ้งตู้เจก่อน เอาแม็กกับ scope มา ของฟรีโกยมาให้หมด ไปได้เวลาลุย มุ่งหน้าเข้าเมืองใหญ่ แม่ชุดนี้เวลาใส่เล่นนี่มันดูเพียวดีนะครับ มันเหมือนชุดวอร์มสีดำแล้วก็มีเกราะมังกรมาซ้อนอีกชั้นหนึ่งส่วนตัวผมชอบมากกว่าชุดตัวผู้ชายนะครับเพราะว่ามันคล่องตัวทะมัดทะแมงกว่านี่แหละ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆจริงเหรอ อ๋อนี่ไงมันขึ้นจุดแดงทางซ้าย สแกนเจอคนหนึ่ง แล้วในโดนล่ะ ทางขวาอีกคนข้างใน น่าจะมีแน่ๆนี่ไง2คน ไปหนึ่ง ไปสอง
Easy.
มาสองคนเหรอน้อง ขออนุญาตซ้ำ มาดูแล้วก็หนี ยังไงเนี่ย ไม่ให้ดึงหรอก
Double kill.
มาดิน้อง สองแป๊ะพอ
Triple kill.
ทำไมเขายิงผมไม่ตาย เราก็ใช้ซองควงเหมือนกันนี่หว่า สกินอะไรอะนาย เฮ้ย ใครมา เพิ่งลงเหรอ ลาก่อย
Quadra kill.
ไอ้นี่ก็ซองควง กลับมาระบาดแล้วนะเนี่ย ตั้งแต่มันมีไอ้มินิพีข้างบนคนขึ้นไปเอาปืนลงมายิงกันนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อน เอา M14 มา ใครแต่งไว้ไม่รู้ เวล3ด้วย เป็นปืนที่เมื่อก่อนเกรียนมากนะครับ ยิงแบบลั่นจัดเลย ยิงเข้านัดละ 50-60 อะ แต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่โกงเท่าเมื่อก่อนแล้วนะ โดน nerf มาหลายรอบ แต่ก็ยังถือว่าพอเล่นได้นะครับ เพียงแต่ข้อเสียก็คือเวลาเจอศัตรูที่เขา วิ่งอ่ะ มันจะยิงไม่ค่อยโดน มันต้องยิงตัวนิ่งๆ เฮ้ย ไปหนึ่ง อย่าเพิ่งดึงน้อง และไข่เขามาลง หมดตี้อย่าบอกเลย ลงถูกที่ซะด้วย ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โหฟื้นก็หมดเลย ยิงตั้งนาน ลาก่อย เหลือคนหนึ่ง แม่หลุดระยะ เนี่ยถ้าไกลๆแบบเนี้ยยิงมันนะครับ M14 ยิ่งเจอคนอยู่กับที่เนี่ย สับมันเลยเฮ้ย ใครเขาดักหลอย น่าจะน้องในพีคที่วิ่งไปเมื่อกี้ วันนี้รู้สึกไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ หรือว่าแรงผมล่วงลงมาเลยไม่ตึง ไอ้พวกที่ตึงเขาขึ้นไป Diamond กันหมดแล้วนะครับ บางคนก็แบบพอ re season ปุ๊บเนี่ย เขาจะเก็บ rank วันเดียวขึ้น Heroic เลยนะ พวกว่างนะครับ ส่วนผมไม่ค่อยว่าง <laughs> เฮ้ย เปิดสแกนเลยแม่ไอ้นี่วิ่งอ้อม ถ้าเกิดเขาวิ่งอย่างเงี้ยใช้ สแกนแล้วมันจะเห็นจุดชัดนะครับ รู้เลยว่าวิ่งไปทางไหน นั่งแอบเหรอขุนศรี ขวาเข้า น่าจะไอตัวที่ ออกไปเมื่อกี้เขาย้อนกลับมา
Killing spree.
ขอเคลียร์ขุนศรีก่อน เดี๋ยวผมลองสแกนใหม่นะ โอ้โห มาประชิดเลยเหรอ เห็นนั้นน้อง นอกโลก สองคน เจาะไม่ได้ มาด้วยกันก็ยิงยากหน่อย นี่ดีนะเอาตัวนักสืบมาเลยรู้ ใจเย็น ถ้าเอาตัวอื่นมามองไม่เห็นนะเนี่ย ไอ้
Killing spree.
นาตาลี ตกใจหมดเลย โผล่มาแบบไม่ให้ตั้งตัว
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ไอ้สองตัวหลังยังวิ่งตามผมอีก จุดมันเคลื่อนที่ได้ พี่เห็นนะน้องพี่มีตาทิพย์ ถอยก่อนเขาจะเอาผม ไม่รู้ว่าจะวิ่งมาขึ้นเครื่องดีดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขออนุญาต เติมเสบียงก่อน ตู้เจเวอร์ชันพกพา มีทุกสิ่งให้เลือก ใครมีก็อย่าลืมใช้กันด้วยนะครับมีประโยชน์เวลาเราเข้าถึงตู้เจไม่ได้
Okay.
ไปดีกว่า ได้เวลาถอย อยู่นานเดี๋ยวบานปลาย ใครมาขับรถ เอ้า บินชนเสาอีก โทษฐานไม่มองทางล่วงเลยวิ่งยาวเลยทีนี้ ไม่เป็นไร มีที่สแกนอยู่สแกนไปวิ่งไป รู้สึกปลอดภัยขึ้นมานิดนึง
ศัตรูอยู่ใกล้ๆ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆข้างบนเหรอ อ๋อไปนู่นแหละเขาน่าจะเพิ่งออกมาจากไอ้ประตู ไม่ได้พีคหรือเปล่า ข้างหลังผมเนี่ยคนหนึ่งเดี๋ยวรอดักก่อน หัวแตก
Killing spree.
ไอ้ มาสองคันเลยเว้ย ไอ้นี่รอรถใหญ่
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
คนเดียวนะข้างหน้าผม ยิงรถทิ้งก่อน
Killing spree.
ฝันดีครับน้อง ไปละได้เวลาวิ่ง จริงๆเมื่อกี้เราจะเข้าวงก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าเพื่อความชัวร์เคลียร์ข้างหลังก่อนดีกว่า เขาจะได้ไม่มาอ้อมหลังเราไง ทีนี้ก็ค่อยวิ่งสบายใจหน่อยใครมาจอดรถไว้เนี่ย ยืมหน่อยแล้วกัน ไปละจ้า งั้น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  ลัมโบคันดำขับไม่คว่ำได้ไงเฮ้ยข้างหน้า ใครเข้าบ้าน โหเป็นดงบิ๊กฟุตก็มา โชคดี เจอกันข้างใน เดี๋ยวเราถอยมาเล่นฝั่งตรงข้ามเขา จะได้ไม่แออัด เปิดสแกนอีกรอบ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
มีนะเนี่ยไม่ใช่ไม่มี เฮ้ย กี่คนวะ น่าจะคนเดียว โดน ตีเดียวกันไหมเนี่ย มาทำไม <laughs> ไม่รู้เรื่อง วิ คนเขายิงกันอยู่ไม่รู้เรื่อง ไอคนนี้ตึง จริงๆก็ตึงทุกคนน่ะต้นซีซั่น ขออนุญาตฟาร์มแป๊บ เหลือคนเดียวนะตรงนี้ ขังตัวเองเหรอ งั้นก็อยู่ไปเถอะผมไปละ วงหนีอีกแล้วนะเมื่อกี้เพิ่งขับรถเข้าไป เอาละเราย้ายมาเล่นฝั่งนี้ เราน่าจะมาก่อนนะเมื่อกี้เขายังนัวกันอยู่ตรงนั้น เฮ้ย โห มาสองก็ยิงไม่ทันแล้วพี่มาสาม ผมถอยเลยสแกนแป๊บ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ซ้ายสอง ขวาหนึ่ง โอเค ฟาร์มแป๊บ เปิดก่อนได้เปรียบ แม่เกมนี้ ไปทางไหนก็เจอคน ดูชุดกันก่อนดีกว่า ขออนุญาตตั้งกำแพง มาดูชุดกันนะครับ และนี่ก็คือชุดใหม่สปิริตมังกรหญิง เป็นชุดซีรีส์เดียวกับตัวผู้ชายเมื่อวานนี้นะครับ เสื้อผ้าหน้าผมก็ตามที่เห็นเลย ออกแนวแนวชุดวอร์มสีดำรัดรูป แล้วก็มีเกราะมังกรเนี่ยมาเสริมบนตัวเราอีกขั้นหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นท่าโยกมังกร นี่มันก็จะเรียกมังกรสปริงออกมาแล้วก็โยก เอาไว้ใช้ตอนเจอศัตรูเยอะๆนะครับ ไม่รู้จะหลบยังไง กดท่านี้สวนเลย ผมว่าหัวน่าจะแตกคามังกรนะ ไม่น่าจะรอด เอาละ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ มันต้องบูแล้ว รอมันนาน ขออนุญาตซ้ำ แล้ววงหนีตลอดเลยนะ เมื่อกี้เพิ่งดีดมานี่ บีบกลับไปที่เดิมอีกแล้ว หลังไอ้วอล เดี๋ยวรอกูดาวสแกนแป๊บนึง เขาน่าจะอยู่โซนเนินเขาตรงนั้นแหละ ตอดก่อนเลย เจอหนึ่งคน
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
โอเค สองคนอยู่ด้วยกัน 1-2 ไม่ถือว่าลุมไอ้น้อง มาพี่แถมให้ ไปหนึ่ง ไม่ต้องดึง เอาไงคนท้าย ไม่เข้ามาพี่เต้นนะ โยกมังกรรอเลย นี่อาจึ๊บปึ๊บฮึบว่าจะยิงเหรอ ไม่ได้กินหรอก พี่โยกหลบได้อาชึบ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 หุย หยอดระเบิดเลยเหรอ ทำไมโหดร้ายจัง เดี๋ยวดิ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
คนโยกม้านิลมังกรอยู่อ่ะ ไม่รู้เรื่อง เอาคืนไป วิ่งไปไหนอ่ะเฮ้ย อ๋อ จะเล่นระยะ พิวซะด้วย เออ ดันมาสักที อุ้ย รอดเฉย ล่วงทั้งคู่ มีเข็มทั้งคู่ งงเลยจังหวะนี้
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เอาละไอ้น้อง รอบนี้ของจริง
In their tongue is Dovahkiin,
เจ็บไปดิ
Dragonborn.
เจ็บไปดิ พลังใบอ่ะเรา ถึงว่าโดนแดดแล้วทำไมดีดจัง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ชุดสปิริตมังกรหญิง ก็ตู้นี้น่าจะคุ้มกว่าเนอะ เพราะมีทั้งชุด มีทั้งท่ามังกรโยกเยก แต่ไม่ว่ายังไงทั้งชุดหญิงและชุดชาย 2 ตู้เนี้ย ถ้าจะเอาก็ต้องล้างตู้อยู่ดีนะครับ <laughs>